ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ ไลน์ แอท ที พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ Thailand Facebook แอท ที พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ Thailand ฝ่ายขาย ศูนย์สอง หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งสองห้าศูนย์ ศูนย์แปดห้า เก้าเก้าสอง แปดสี่แปดหก ฝ่ายหลังการขาย ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหนึ่งเก้า ศูนย์ศูนย์สามสาม
สวัสดีครับ ผมทีมช่างบริษัท ที พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ จำกัด วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตรวจเช็ค เบื้องต้นของปั๊มสกรูบริษัท ที พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ จำกัด ในการใช้งานปั๊มลมสกรูเราควรตรวจเช็คอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เพื่อป้องกันความเสียหาย และป้องกันการเกิดอุบัติเหตุระหว่างการทำงาน วิธีการตรวจเช็คปั๊มสกรู ตรวจเช็คชุด control และตรวจเช็คสภาพสายไฟว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน สายไฟต้องไม่หลวมและไม่มีรอยช็อต หากมีสายไฟหลวมให้ทำการขันให้แน่น เพื่อป้องกันสายไฟ spark กัน ตรวจเช็คระดับน้ำมันปั๊มสกรูและสังเกตกองน้ำมันว่ามีรอยรั่วของน้ำมันหรือไม่ หากมีรอยรั่วของน้ำมันให้ทำการโทรปรึกษาช่าง ตรวจเช็ครอยรั่วตามข้อต่อต่างๆในตัวปั๊ม หากมีรอยรั่วหรือมีการคลายตัวของข้อต่อให้รีบทำการแก้ไข ให้สังเกตชุดคัปปิ้งว่ามีรอยแตกรอยร้าวหรือไม่ หากมีให้ทำการเปลี่ยนทันที เพราะอาจทำให้มอเตอร์เกิดความเสียหายได้ และตรวจเช็คชุดฟิลเตอร์ของปั๊มสกรูว่าสกปรกหรือไม่ ตรวจเช็คค่าต่างๆของปั๊มลมตามคลิป และตรวจเช็คว่าปั๊มลมมีการแจ้งเตือนหรือไม่ ตรวจเช็คถังพักลม หากมีชุด auto drain ให้ตรวจเช็คว่าทำงานปกติหรือไม่ โดยการกดปุ่ม test ที่ตัว auto drain แต่ถ้าไม่มีชุด auto drain ให้ทำการปล่อยน้ำทิ้งอาทิตย์ละครั้ง ตรวจสอบ air dryer หากมีชุด auto drain ให้ตรวจเช็คว่าทำงานปกติหรือไม่ โดยการกดปุ่ม test ที่ตัว auto drain แต่ถ้าไม่มีชุด auto drain ให้ทำการปล่อยน้ำทิ้งอาทิตย์ละครั้ง ตรวจเช็คการทำงานของพัดลม ระบบระบายความร้อนว่าทำงานปกติหรือไม่ ตรวจเช็คท่อน้ำยาใน air dryer ว่ามีรอยรั่วหรือไม่ หากมีรอยรั่วให้ทำการปิดเครื่อง และโทรแจ้งให้ช่างเข้าไปตรวจสอบ ตรวจสอบชุดใบพัด บอลวาล์วฝั่งลมเข้าและฝั่งลมออกของ air dryer จะต้องเปิดและบอลวาล์วระหว่างชุดใบพัดจะต้องปิด และควรปล่อยน้ำออกจากกองดักน้ำทั้งสามตัวอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เพื่อยืดอายุการใช้งานของกองดักน้ำ เช็ครอยรั่วของข้อต่อต่างๆในชุดปั๊มลมสกรูว่ามีรอยรั่วหรือไม่ หากมีรอยรั่วจะทำให้ปั๊มลมสกรูทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ และนี่คือวิธีการตรวจเช็คปั๊มลมสกรูของบริษัท ที พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ จำกัด หากท่านผู้ชมมีข้อสงสัยก็สามารถเข้ามาสอบถามได้ที่ใต้คลิปนี้ สำหรับวันนี้ผมทีมช่างบริษัท ที พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ จำกัดขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ
ดูคลิปของบริษัทเราจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ